วันนี้พาไปชม Civic FC สภาพนางฟ้า สวยจัดสภาพใหม่ไม่น้อยนะครับ แค่ สี่หมื่น กิโล สวยแค่ไหนเดี๋ยวผมพาไปชมกันครับวันนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับพบกับผมนะครับเป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์กับอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้พามาชมนะครับในส่วนของ Civic นะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ สภาพสวยสภาพใหม่คันนี้ผมพามาชมนะฮะที่อยู่ด้านหลังของผมตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด อี นะครับ FC ก็เปิดตัวมาสักพักแล้วครับ ผมได้รีวิวไปหลายคันแล้วนะครับ ไปหมดแล้วนะครับ ต้องบอกว่าขายดี แล้วก็ หลายคนนะฮะหลายคนถามเข้ามาว่ามีตัวที่ไมล์น้อยๆนะครับ สภาพใหม่ๆมาไหมนะครับ วันนี้ผมพามาชมคันนี้ เดี๋ยวพาไปชมตัวรถเลยแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับอย่างที่บอกไมล์ สี่หมื่น กิโลนะฮะ สี่หมื่นสองพัน กว่ากิโลนิดๆนะครับ ถือว่าไมล์น้อยนะฮะในส่วนของรถปี สองพันสิบหก นะฮะด้วยหน้าตานะครับด้วยรูปลักษณ์ผมจริงๆนะฮะเป็นแฟนของ Civic มานานแล้วนะครับ ผมเป็นคนที่คือชอบขนาดกลางนะฮะถ้าใหญ่มากบางทีผมก็ไม่สะดวกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทั้งเรื่องของน้ำมันเรื่องของอ่าที่จอดอะไรเงี้ยนะครับตอนที่เลือก Civic ตอนแรกนะครับ ผมก็ใช้มาตั้งแต่นู่นเลยนะ สมัย Civic ตาโตเตารีดมาเลยนะครับ มาปรับเปลี่ยนอีกทีหนึ่งตอน Dimension Dimension ก็ ญาติใช้อยู่ก็ได้ลองขับมาเรื่อยๆนะครับ Civic พัฒนาตั้งแต่เครื่อง พันห้า พันหก พันเจ็ด มาจนถึง หนึ่งจุดแปด และปัจจุบันไปถึง หนึ่งจุดห้า เทอร์โบแล้วนะครับ ผมพัฒนามาเรื่อยๆ เครื่องยนต์แล้ว body ตัวถังเขาใหญ่นะครับใน segment เดียวกันในเกรดเดียวกันเนี่ยของค่ายอื่นผมมองว่า Civic ให้ในเรื่องของหน้าตานะครับ แล้วก็ประโยชน์การใช้งานต่างๆ และก็ body ที่ใหญ่มาพอสมควรนะ ผมมองเขาเท่าๆ Accord สมัยก่อนเลยนะครับ คือด้วย body ที่ใหญ่กว้างแล้วก็ รูปลักษณ์ที่สวยงามนะครับ ไม่แปลกเลยครับที่ครองเจ้าตลาดนะครับ แล้วก็หายากนะครับ โอเคมาดูหน้าตากันหน่อยนะครับ ก็นะก็ต้องบอกว่าเปิดตัวมาสักพักหลายคนคงทราบแล้วนะครับ ก็มี หน้าตาที่โฉบเฉี่ยวนะครับ มีไฟโปรเจคเตอร์นะครับ หน้าตาก็ต้องบอกว่าดูหล่อดูเข้มดูมีมิติขึ้นนะครับ มีโป่งเห็นไหมครับ คล้ายๆโป่งด้านข้างนะครับ มีเรื่องของ aerodynamic มาเกี่ยวข้องนะครับทำซุ้ม ตรงฝากระโปรงมานะครับ มี ความสวยงามนะครับ มีเหลี่ยมมีลายอย่างนี้ดีกว่านะครับ โอเคนะ พาดูรอบคัน พาดูรอบคันให้ดูว่าคันนี้ไม่มีตำหนิเลยนะครับ เพราะไมล์แค่ สี่หมื่น โลแล้วเดิมมือเดียวด้วยนะคันนี้สวยเลยนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบคันกันหน่อยนะครับสำหรับตัว E นะครับ เกรด E ก็อย่างที่บอกครับ ผมเป็นตัวรองท็อปนะฮะ ในเรื่องของออปชันต่างๆ ต้องบอกว่าไม่รองแล้วกันนะครับท็อปเหมือนกัน <laughs> ออปชันที่ให้มานะครับ มันจะเป็นในเรื่องของอกุญแจสตาร์ทรีโมทนะครับผมสตาร์ทจากรีโมทได้เลยนะครับผมหรือว่ากดปุ่ม push start รอบคันอะไรเงี้ยได้หมดนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของไฟท้ายนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของ Civic ตัวนี้นะครับผมเวลาขับตามนะครับขับตามท้ายเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเขาบอกเป็นก้ามปูนะผมมองว่าเป็นตัว C นะ <laughs> เป็นก้ามปูด้านหลังนี่นะครับใหญ่แล้วก็ดูสวยงามเด่นมากตอนกลางคืนนะครับต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับสำหรับโมเดลนี้โฉมนี้นะครับผมเครื่องยนต์ iVTEC นะครับตัวนี้ก็สามารถรองรับ อี แปดห้า ได้แล้วนะครับผมการประหยัดน้ำมันอัตราการสิ้นเปลืองก็ค่อนข้างที่จะพอดีนะเพราะต้องบอกว่าไม่ประหยัดมากหรือก็ต้องบอกว่าไม่สิ้นเปลืองมากเพราะด้วย body เขาใหญ่อัตราเร่งเขาต้องมาด้วยนะครับผมดังนั้นโจทย์การใช้งานบอกประหยัดก็คงไม่ใช่สำหรับ Civic ที่จะให้ประหยัดมากเหมือน Eco Car อย่างนี้ไม่ใช่นะครับแต่ก็รองรับน้ำมันทางเลือกนะครับผมลองดูที่เขารีวิวก็จะประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรอันนี้คือไกลๆนะครับแต่ถ้าเกิดในเมืองก็ประมาณ สิบสอง สิบสาม ก็พอดีพอดีนะปกตินะผมว่าด้วย body ขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับในอัตราการสิ้นเปลืองประมาณนี้นะครับ อ่ามาดูรอบคันเสร็จเห็นไหมครับไม่มีตำหนิเลยนะครับแล้วพาไปดูภายในกันหน่อยนะครับสำหรับ Civic Grade E ตัวนี้นะครับจะเป็นภายในสีดำสปอร์ตนะครับ สังเกตไหมว่าถ้าเป็นในส่วนของ Civic นะครับหรือเป็น รถที่บอกว่า Honda ออกแบบส่วนมากนะฮะเบาะจะต่ำมากนะครับเบาะนั่งจะค่อนข้างที่จะสปอร์ตนะครับเห็นไหมครับเขาจะลึกลงไปเพื่อที่จะนั่งดูแล้วมีความรู้สึกว่า เหมือนรถสปอร์ตเลยนะครับเวลาเรานั่งแต่ก็สามารถที่จะปรับโยกได้นะครับปรับระดับได้นะครับปรับเอนหลังอะไรตัวนั้นปกติอยู่แล้วแต่ปรับสูงต่ำนะได้ด้วยนะครับและลายของเบาะเองนะครับลายของเบาะเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นเบาะหนัง จะมีเขาเรียกว่าลายนะครับลายหัวเบาะเนี่ยลายเล่นลายมาหมดเลยนะครับแยกชิ้นได้สวยงามมากเลยนะครับดูมีความสปอร์ตมากเลยนะครับแล้วก็ถึงจะเป็นเกรด E นะก็ยังให้ multifunction ควบคุมเครื่องเสียงมาในส่วนของพวงมาลัยด้วยนะครับพวงมาลัยทรงสามก้านทรงสปอร์ตอยู่แล้วนะครับหุ้มหนัง นะครับคอนโซลกลางก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับคันเกียร์เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่มเติมด้วยรุ่นนี้จะมีในเรื่องของเบรกมือไฟฟ้านะครับเบรกมือไฟฟ้าที่ โดดเด่นมากเมื่อตอนเปิดตัวก็เรียกว่า Honda เอามาใส่ในนี้ฮือฮามากพอสมควรนะครับหน้าจอก็ประมาณสักห้านิ้วนะฮะใช่ไหมฮะประมาณนี้แหละนะครับ ก็ พอดีนะนะครับในเรื่องของ มุมมองต่างๆก็ใช้ได้เลยนะครับถ้าใครอยากไปอัปเกรด นะครับเป็นตัวจอใหญ่เก้านิ้วอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับได้เลยตัวนี้นะครับแต่ Honda ให้มาก็ค่อนข้างที่จะพอดีแล้วนะครับ โอเคนะฮะเป็น push start อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องเอ๊ะเดี๋ยวต้องสตาร์ทดูเลขไมล์นะคันนี้เลขไมล์น้อยไงนี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้ดูเดี๋ยวบอกว่าเออไมล์น้อยจริงก็เปล่าไม่เห็นพาดูเลขไมล์เลยนะครับนี่ผมขออนุญาตสตาร์ทเลยแล้วกัน นะครับ โอ้นั่งแล้วมีความรู้สึกสปอร์ตนะมันเบาะมันต่ำนะครับเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน กับอีก สี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ สี่หมื่นสองพัน กิโลนะครับ รถปี สองพันสิบหก เอาง่ายว่ารถประมาณสัก สี่ ปี สาม ปีกว่าแล้วกัน สี่ ปีเฉลี่ยปีละหมื่นกิโลเนี่ยถือว่าคนที่ใช้งานเนี่ยใช้งานน้อยแอร์ดิจิตอลด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้งานน้อยเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะฮะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ มือดึงฝากระโปรงตรงนี้ที่ดึงตรงนี้ยังไม่แกะพลาสติกเลยเห็นไหมครับ ใหม่มากใหม่มากนี่ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่านะครับ โอเคนะ พาไปดู ห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ ว่า สวยๆแบบนี้ไมล์น้อยๆแบบนี้ห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับ Civic นะครับก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะพัฒนามาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่าปรับเปลี่ยนนะครับบล็อกเครื่องแล้วก็มากับเกียร์ ซี วี ที เนี่ยถือว่า smooth มากแล้วนะครับผมในโฉมนี้ไม่แปลกใจที่ทำให้ขายดีนะครับเพราะว่าได้เครื่องยนต์ด้วย body ด้วย อัตราการเร่งหรือว่าอัตราการสิ้นเปลืองต่างๆ พอดีลงตัวนะครับ Civic ขายดีมากนะครับ ไปดูหัวน็อตกันนะครับ หัวน็อตเดิมไม่ขยับแน่นอนนะครับคันนี้นะครับแก้มข้างหัวน็อต ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดอาร์คเม็ดอาร์คจุดแต้มต่างๆนะครับ สียังอยู่นะสียังอยู่ครบเลยนะครับ พวกพวกนี้นะครับ เรียกได้ว่ายังอยู่ตำแหน่งเดิมไม่เคยมีแกะมีแงะเลยนะครับนี่ครับฝากระโปรงเดิมนะครับฝากระโปรงนะครับมีมอกนะครับแล้วก็ บาร์โค้ด จากโรงงานยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ สวยงามนะฮะห้องเครื่องดูสะอาดสะอ้านไม่มีเขาเรียกว่าฝุ่นแดงหรือว่า ลุยในสภาพถนนที่มันสกปรกมากแล้วมันจะล้างไม่ออกนะครับพวกซอกพวกอะไรเงี้ยมันจะดูแลยากถ้าลุยลุยมาคันนี้ต้องบอกว่า ดูแลดีจริงๆนะครับ โอเคนะนะครับมาพูดถึงเรื่องราคากันหน่อยนะครับ โอเคนะครับตัวนี้นะฮะรถใหม่ก็เปิดตัวอยู่ประมาณ แปดแสน กว่าบาท แปดแสนเจ็ดหมื่น ประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ขอขายคันนี้นะ ต้องบอกว่าไมล์แค่ สี่หมื่น โลนะครับสภาพสวยๆมือเดียวแบบนี้นะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ Honda Civic สภาพนางฟ้านะครับไมล์ สี่หมื่น โลคันนี้นะครับผมฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับใครที่สนใจ Honda Civic FC นะครับ หนึ่งจุดแปด ปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับผมฝากเบอร์โทรไว้แล้วด้วยแล้วกันนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 เบอร์นี้ผมใช้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับผมสามารถที่จะแอดเพื่อนเข้ามานะครับสอบถามอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของตัวรถหรืออยากทราบข้อมูลในส่วนของตัวลูกค้าค่างวด เงินดาวน์ต่างๆนะครับสามารถที่ทักเข้ามาได้หรืออยากได้รุ่นไหนก็ทักเข้ามาคุยกันนะครับฝากไว้หน่อยนะครับสำหรับคันนี้วันนี้ไปแล้วนะครับมีรถอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมพามาชมอีกทีหนึ่งวันนี้สวัสดีครับ